ครูคลับ Upskill Reskill
สมัยก่อนเนี้ยแบบอุ๊ยเกิดมาไม่ฉลาดก็ไม่ฉลาดยาวเลย มีความคิดอย่างนั้นเด็กเกิดมาไม่ฉลาดก็ไม่ฉลาดยาวเลยแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะเด็กทุกคนสามารถพัฒนาได้แต่ว่าปัญญาแต่ละด้านก็อาจจะ เพิ่มขึ้นได้มากน้อยต่างกันแต่อย่างน้อยที่สุดเราเป็นครูก็ต้องทำให้เด็กมีปัญญาในทุกๆด้านเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโฮเวิร์ด การ์ดเนอร์เขาคิดว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีปัญญาตั้ง8ชนิดน่ะซึ่งเราอาจจะมีปัญญาที่แตกต่างกันนะคะบางคนอาจจะเก่งด้านภาษา บางคนอาจจะเก่งด้านคิดคำนวณนะคะบางคนอาจจะเก่งในเรื่องของดนตรีบางคนอาจจะเก่งในเรื่องของการใช้ร่างกายพวกนักกีฬาอย่างนี้ค่ะนะคะหรือว่าบางคนอาจจะเก่งทางด้านการมองภาพมิติสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะเก่งในด้านธรรมชาตินะคะบางคนอาจจะเก่งในเรื่องมนุษยสัมพันธ์เข้ากับคนอื่นได้ดีจริงๆพหุปัญญานี้สามารถใช้ได้ในทุกวิชาเลยนะคะแต่เนื่องจากตัวเองเป็นครูภาษาอังกฤษนะคะเด็กที่ชอบภาษาอยู่แล้วแกก็จะชอบเรียนชอบฟังครูพูดนะคะจะเรียนรู้ได้ดีถ้าฟังครูพูดครูอธิบายแต่เด็กบางคนไม่ใช่อย่างที่ได้พูดมาแล้วอุ๊ยต้องเอาเพลงเข้ามาต้องมีการแบบว่าจะเห็นว่าเด็กเล็กๆอะค่ะจะมีเพลงแล้วก็เต้นประกอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเคยมีครูนะคะที่เขาสอนแค่คำศัพท์คำว่า stamp ที่แปลว่ากระทืบลงไปอย่างเนี้ยนะคะเขาก็จะเขียนเขาจะมีตัวอักษร S T A M P อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เป็นสีสีให้รู้ว่าตรงนี้คือพยัญชนะ เสียงต้นแล้วก็ไฟเสียงท้ายนะคะไอ้นี่เป็นสระเป็นคนละสีเลยค่ะเพราะว่าอะไรเพราะเด็กที่ชอบรูปภาพแกจะจำเป็นภาพเพราะฉะนั้นกิจกรรมเนี่ยจำเอาไว้เลยว่า จะต้องหลากหลาย จะต้องเอื้อเด็กๆหลายๆคนนะคะเพื่อที่แกจะได้เรียนรู้ได้ดีที่สุดในช่องทางที่แกถนัดและในขณะเดียวกันเด็กคนอื่นก็จะได้พัฒนาปัญญาในด้านนั้นๆด้วยนะคะ
What would you like to eat? I like to eat seafood. What would you like to eat? I like to eat curry.
สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเวลาเราสอนใช่ไหมคะเราโหออกแบบกิจกรรม วันนี้เอาดนตรีมาใช้วันนี้ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัตินะคะได้มี movement ใช้ body นะคะวันนี้ให้ทำงานกลุ่มเพื่อที่เด็กจะได้ฝึกมีมนุษยสัมพันธ์ บางครั้งให้เด็กทำงานเดี่ยวบ้างเพราะว่าเด็กบางคน ชอบทำงานเดี่ยวนะคะพวกที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะมีความฉลาดทางด้านความเข้าใจตัวเองพวกนี้มักจะเรียนเก่งนะคะก็จะเชื่อในปัญญาของตัวเองจะชอบทำงานเงียบๆคนเดียวเราควรจะเปิดโอกาสนั้นด้วยเด็กจะได้ฝึกทำอะไรด้วยตัวเองคิดอะไรเป็นขั้นเป็นตอนเองนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกิจกรรมหลากหลายมากแต่เวลาประเมิน อย่าเผลอ ประเมินด้วยข้อสอบอย่างเดียวนะคะเวลาประเมินก็ต้องโยงกลับไปว่าในเมื่อเราอยากฝึกให้เด็กมีพหุปัญญาเวลาประเมินก็ต้องประเมินเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเด็กมีปัญญาแต่ละด้านดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนด้วยค่ะ